โอ้ยข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยจ้า แซ่บแท้แน่นอน ปั้นข้าวซิมก่อนเด้อ อืม กัดไก่ก่อน อืม แซ่บจ้ะ เอาคุยตำมะฮุ่ง อืม อืมแซ่บ ลวกเส้น อืม เอ้ย ยอดอวบๆเลย มาเด้อจ้ามาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ